สวนสนุกแห่งนี้อนุญาตให้เด็กเข้าเล่นได้อย่างเดียว ใครที่ฝ่าฝืนกฎจะจับขังกรงให้หมดเลย เด็กน้อยผู้หญิงคนนี้อยากเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะ ได้ไปเลยเล่นให้สนุกล่ะ ส่วนคุณผู้หญิงคนนี้ตามลูกมาใช่ไหมนั่นไงลูกเพิ่งเข้าไปเอง ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้น่าจะมาหาเพื่อนเล่นในสวนสนุกนี้นะ เฮ้ย ส่วนไอ้หนุ่มคนนี้มันจะไปดำน้ำยิงปลาหรือเปล่าครับทุกคน ที่นี่ไม่ใช่ที่ดำน้ำยิงปลานะ นี่มันสวนสนุกของเด็กเล่น ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้ก็น่าจะมาหาเพื่อนเล่นในสวนสนุกนะครับ ทุกคนไปเลย เอ้า แล้วเราปล่อยใครเข้าไปในสวนสนุกกันครับทุกคน เฮ้ย แพ้เลย รอบนี้เราจับคนที่ฝ่าฝืนกฎไปขังกรงให้หมดเลย เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะใช่คนที่ฝ่าฝืนกฎนะครับ ทุกคน เพราะว่าสวนสนุกนี้ให้เด็กเข้าเล่นได้ นี่ไง คุณผู้หญิงคนนี้นี่ไงที่เราปล่อยเข้าไปรอบที่แล้ว เราต้องจับขังกรงเลย เพราะว่าเราให้เด็กเข้าได้อย่างเดียว เด็กผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเข้าได้ นี่ไง ไอ้นี่มันบอกว่าจะไปดำน้ำดูปะการัง ต้องจับขังกรงเพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ดำน้ำดูปะการัง เรียบร้อย จับขังกรงให้เสร็จ